สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจี๊ยบนะคะ อยู่ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลองสอง จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ Toyota Vios นะคะ เป็นรถยอดฮิตยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาชมนะคะ รถของเรานะคะ มีการรับประกันที่สุดคุ้มค่ะ รถของเรานะคะ มีการรับประกันซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าตรวจเจอว่ารถชนหนักมาพลิกคว่ำมาน้ำท่วมมาตัดต่อไม่ไม่แท้มา เรายินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังรับประกันนะคะ เครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์ ระบบเกียร์ เฟืองท้าย ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นอกจากนี้นะคะยังมีเงินชดเชยให้ในกรณีที่รถของคุณลูกค้าจะต้องจอดซ่อมนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีจากบริษัท W Smart ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหาย ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจ เหมือนมีช่างนั่งติดรถไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ การจองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มาเริ่มจากคันแรกนะคะ คันนี้เป็น Toyota New Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบหก นะคะ ให้ดูนะคะด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะ คันนี้นะคะผมนะคะ กระจังหน้าเนี่ยกับกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะคะ มีสเกิร์ตด้านล่างให้นะคะสำหรับคันนี้ แต่พิเศษนะคะคือล้อนะคะ ได้ล้อแม็ก ได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ สวยๆไปเลยนะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ตัวรถนะคะ มือจับก็สีเดียวกับตัวรถเลย พิเศษนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้ที่กระจก เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะคะ มีสปอยเลอร์อยู่ด้านบนนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุด แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ที่กันชนล่างให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ เป็นสีดำล้วนนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ คอนโซลเป็นสีดำความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เครื่องเล่นรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ไมล์พิเศษอยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ ลูกค้าได้สิทธิ์นะคะ ไม่ติดเครดิตออกรถฟรีดาวน์นะคะ ได้ขับฟรีไปเลยนะคะ ถึงสิ้นปีนี้เฮียตีใจดีจ่ายค่างวดให้นะคะ ปีหน้าคุณลูกค้าค่อยผ่อนนะคะ อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาท เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น ที อาร์ ดี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ คันนี้ก็ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนให้แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย ส่วนล้อนะคะ เป็นล้อเดิมๆนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ เพราะว่าเป็นล้อแต่งชุดแต่งสำหรับ ที อาร์ ดี Sport ส่วนด้านข้างก็จะมี สติกเกอร์ ติด ที อาร์ ดี ให้อะค่ะ ก็มีคิ้วกันสาดที่ประตูด้านบนด้านบน ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์หลัง ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่าง เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารกันนะคะสำหรับ ที อาร์ ดี คันนี้ ห้องโดยสารนะคะจะเป็นสีดำล้วนนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายแดงนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ติด ที อาร์ ดี ส่วนจอนะคะ เครื่องเล่นเป็น ดี วี ดี ให้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ ความปลอดภัยมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาขายคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ แปดพัน บาท พิเศษวันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ไม่ติดเครดิตออกรถฟรีดาวน์นะคะ ได้โปรโมชั่นขับฟรีถึงสิ้นปีนี้กันไปเลย ปีหน้าค่อยผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปค่ะ คันถัดมาก็จะเป็นคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะคะ พร้อมสเกิร์ตส่วนล้อนะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ให้นะคะ พิเศษล้อแม็กแบบสวยมากๆเลย ที่มือมือจับจะเป็นแบบมือจับเป็นแบบโครเมียมให้นะคะสำหรับ Vios ปี สิบสี่ คันนี้ ด้านท้ายก็เป็นไฟรุ่นนี้เป็นรุ่น E นะคะ ปี สองพันสิบสี่ รุ่น E นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ให้นะคะ ไปดูภายในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นสีดำล้วนเช่นกัน เป็นเบาะผ้านะคะ ความปลอดภัยคู่หน้า มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะคันนี้นะคะพิเศษราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ วันนี้ลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ให้ขับฟรีไปเลยนะคะ ถึงสิ้นปีค่างวดในปีหน้านะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่อยเริ่มจ่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันค่ะ คันต่อมาคันนี้เป็นสีขาวนะคะ เป็นตัว E นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้ ก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีสเกิร์ตด้านหน้าให้นะคะ ส่วนล้อล้อเนี่ยจะเป็นล้อเดิมให้นะคะ ล้อเดิม มีไฟติดที่ตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยว แล้วก็ติดคิ้วที่ข้างประตูให้ มีสเกิร์ตด้านล่างให้ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกระจก ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี มาดูด้านห้องโดยสารด้านในกันค่ะ ห้องโดยสารด้านในนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ส่วนคอนโซลเนี่ยจะเป็น two-tone นะคะดำตัดกับสีครีมนะคะ ส่วนเครื่องเล่นก็เป็น ซี ดี ให้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะคะภายไมล์นะคะพิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะคะ ราคาขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ สามแส สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ วันนี้นะคะได้ออกรถฟรีดาวน์นะคะ และที่สำคัญได้โปรโมชั่นนะคะ ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ไปเลย เรียกว่าค่างวดเนี่ยเฮียตีจ่ายให้นะคะ ถึงสิ้นปีนี้ก็คือเดือนธันวานี้นะคะ แล้วปีหน้าคุณลูกค้าก็จะเริ่มผ่อนปกติอยู่ที่ค่างวดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Vios นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ หรือว่าจะเป็นปี สองพันสิบสี่ และ สิบสาม นะคะ สิบสอง นะคะ ทั้ง สี่ คันนี้นะคะ เราให้ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ไปเลย ลูกค้านะคะมีรายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าไม่ถึงก็สามารถหาคนกู้ร่วมมาได้สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถฝากเบอร์นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามเจี๊ยบก็ได้นะคะ ที่เบอร์ปักหมุดไว้ให้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องรถมือสองฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ